สวัสดีครับสวัสดีครับผม philip ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมครับเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้จะเงียบหน่อย
เงียบๆใช่ไหมวันนี้วันธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ขายรองเท้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่เชือก
ไหนคะ
เชือกผูกรองเท้านะครับเนี่ย
เชือกผูกรองเท้าค่ะ
คู่เท่าไหร่ครับเนี่ย คู่ละยี่สิบบาทเหรอครับ โอ้โอ้
<chuckles>
รองเท้าสีแดงขอขอมานั่งหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ เชิญ
มานั่งตัวนี้อ่าฮะเราวางตรงนี้ครับวางตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะมีเชือก ผูกรองเท้าอยู่หนึ่งเส้นนะครับ กับกรรไกรนะครับ อยากจะให้ตัด ตัดให้ขาดเลยครับ ครับ อือหือ นะครับกล้องก็เห็นนะครับว่าขาดเป็นสองเส้นนะครับ ฝั่งนี้ถือไว้ครับ นะครับฝั่งนี้ผมถือเอาไว้นะครับผมก็ค่อยใส่นะครับ นะครับ อ่า ใส่ลงไป หลังจากนั้น ก็ใช้เวทมนต์ ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงนะครับ ว้าว ว้าว
มาได้ไง <chuckles>